สาธุชนทั้งหลายวันนี้รายการธรรมะจากต่างแดนก็จะได้นำข้อมูลเกี่ยวกับการบูชามาฝากญาติโยม วันนี้เราก็ขอใช้ภาพหลวงพ่อมาเป็น background เกาะกระแสหลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสิทธิ์พระวชิรวิสิทธิ์ซึ่งเราก็ได้ทำการถวายการบูชาท่านไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือการเฉลิมฉลองสมณศักดิ์พัดยศของท่านแล้วก็ทำบุญเจริญอายุของท่านก็เรียกว่าเป็นการบูชาวันนี้เราก็จะนำเรื่องการบูชามาฝากญาติโยมนะอันดับแรกเบื้องต้นนี้ก็อยากจะให้ เอ ไอ เนี่ยเขาให้คำนิยามของการบูชาให้ญาติโยมฟังก่อนนะเพราะว่าเราก็ฟังอาตมามาเยอะแล้วนี่นี่ฟังพระมาเยอะก็ฟังระบบ เอ ไอ นะเขาจะอธิบายคำว่าการบูชาคืออะไรมีอะไรบ้าง
การบูชาคืออะไร การบูชาหมายถึงการแสดงความเคารพ ยกย่องสักการะ หรือระลึกถึงสิ่งที่มีคุณค่าโดยทั่วไปในทางพระพุทธศาสนา การบูชาเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาและความเคารพต่อพระรัตนตรัย ได้แก่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ การบูชามีกี่ประเภท และมีอะไรบ้าง ตามหลักพระพุทธศาสนา การบูชาแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง อามิสบูชา การบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ เป็นการบูชาด้วยสิ่งของที่เป็นรูปธรรม เช่น สามัคคี ธูปเทียนนำมาถวายเป็นพุทธบูชา สามัคคีเครื่องหอม ของหอมต่างๆใช้เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา สามัคคีเครื่องไทยธรรมการถวายสังฆทาน หรือปัจจัยแก่พระสงฆ์ สามัคคีการสร้างวัตถุทางศาสนาเช่น การสร้างพระพุทธรูปวิหาร หรือเจดีย์ สอง ปฏิบัติบูชา การบูชาด้วยการปฏิบัติธรรม เป็นการบูชาที่สูงกว่าการบูชาด้วยวัตถุ เพราะเป็นการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้แก่ ผู้ปกครองการรักษาศีล เช่น ศีลห้าศีลแปด สามัคคีการเจริญภาวนาเช่น สมาธิ วิปัสสนา สามัคคีการฟังธรรม ศึกษาธรรม และปฏิบัติตามธรรม สามัคคีการละเว้นจากบาปทั้งปวง และทำความดี สรุป อามิสบูชา เป็นการบูชาด้วยสิ่งของ ส่วนปฏิบัติบูชา เป็นการบูชาด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรม ซึ่งในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสว่า ปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาที่ประเสริฐที่สุด เพราะเป็นการทำให้เกิดผลจริงในจิตใจ และนำไปสู่การพ้นทุกข์
สาธุเราสาธุได้นะโยมนะถึงแม้ว่า จะเป็น เอ ไอ เนี่ยเมื่อพูดดีแล้วก็สาธุได้ นี่ก็เป็นคำนิยามของ เอ ไอ ที่เขาพูดถึงเรื่องการบูชา บูชาแปลว่าความเคารพนั่นเองนะ ความเคารพความยกย่องการสรรเสริญการ ทำความคารวะการคารวะนั่นเองนะญาติโยมนะ นี่ก็เป็นเนื้อหาสาระจาก เอ ไอ ทีนี้ ในวันที่เรา ทำให้กับหลวงพ่อนะ วันที่เราทำบุญถวายหลวงพ่อวันเจริญอายุวัฒนมงคล และก็วันที่เราทำบุญ สมโภชสมณศักดิ์ท่านมีการบูชาอะไรเกิดขึ้นบ้างในวันนั้น ก็มีการ มี การเคารพยกย่องท่านโดยการ กล่าวความในใจเป็นสำนวนคำกรอน ในงานก็เป็นการบูชาท่านนะ เรียกว่าปักไคหาบูชา บูชาด้วยการยกย่อง สรรเสริญคุณของท่าน สัมมณบูชาก็มีในวันนั้น วันนั้นสัมมณบูชาแปลว่าความ บูชาด้วยการนับถือท่าน ให้เกียรติท่าน เทิดทูนท่านนะ รวมอยู่ในนี่หมดเลยนะ อยู่ในปักไคหาบูชา สัมมณบูชา และก็ในวันนั้นก็จะมีสักการบูชาด้วยก็จะมี สิ่งของเราน้อมนำไปถวายท่าน เป็นวัตถุสิ่งของ เป็นเครื่องไทยธรรมต่างๆ เป็น อะไรต่างๆแทนใจเราถวายท่าน ก็ถือว่าเป็นอามิสบูชา หรือว่าสักการบูชาญาติโยมนะ สักการบูชา บูชาด้วยการสักการะด้วยสิ่งของ โดยการให้เป็นสิ่งของ ถวายเป็นสิ่งของนะ หรือว่าเป็นอามิสบูชา และนอกจากนั้นก็มีการปฏิบัติบูชา มีการปฏิบัติธรรมเพื่อบูชาท่านในวันนั้นด้วย อันนี้เป็นการบูชาทั้งหมด ซึ่งญาติโยมก็ได้ทำเสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ซึ่งก็เป็นวันที่เราจัดงาน ถวายท่านในส่วนที่เป็นการ ถวายกำลังใจในส่วนที่เป็นงานวันเกิดท่านเรียกว่าการ ทำบุญ อายุวัฒนมงคลถวายท่านนะ และบุญส่วนหนึ่งก็คือบุญ ก็คือบุญที่ญาติโยมได้ ทำพิธี สมโภช สมณศักดิ์พันยศถวายท่าน อันนี้เป็นสองงานที่อยู่ในวันเดียว สองงานก็จะมีนั่นแหละนะ มีการบูชา ทั้งสี่สามสี่อย่างที่ เอ ไอ ได้พูดมาที่อาตมาภาพได้พูดมาด้วยนะ ก็เป็นการนำการบูชามาอธิบายให้ญาติโยมได้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งกับรายการธรรมะจากต่างแดนเมื่อสักครู่นี้อาตมาภาพจัด รายการไปแล้วแต่ว่าเสียงมันค่อยไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันก็เป็นอนิจจังนั่นแหละนะ วันนี้เราได้พูดถึง สภาพธรรมะ ความเป็นจริงทั้งสามประการอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็ปรากฏให้เราเห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นอนิจจาสัญญาสัญญาไม่เที่ยงเนาะ อนิจจาใหม่ใหม่ก็ไม่เที่ยงเนาะนี่นะ และอีกหลายอย่างที่ไม่เที่ยงที่มันคร่ำคร่าอยู่ในสังขารเราอยู่ในเบญจขันธ์เราญาติโยมอยู่ กับตัวเองเนี่ยเห็นทุกวันว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราตั้งใจบางทีฟันมันก็หักบางทีฟันก็ปวดบางที นะผิวพรรณมันก็คร่ำคร่าบางทีก็เจ็บนู่นปวดนี่ในตัวเองในอะไรของตัวเองใน ในท้องของตัวเองยิ่งอายุมากก็ยิ่งมี นะยิ่งสภาวะธรรมทั้งสามประการยิ่งปรากฏชัดนะอนิจจังทุกขังอนัตตา อ่าเดี๋ยวก็เจ็บนู่นปวดนี่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในอำนาจที่เราบังคับบัญชาได้เราไม่อยากจะเจ็บมันก็เจ็บ เราไม่อยากจะป่วยมันก็ป่วยนะ พระพุทธเจ้าให้ทำใจอย่างไรให้สักแต่ว่าดูรู้แล้วก็ปล่อยวางเจ็บเนาะปวดเนาะ นะไม่เที่ยงเนาะฟุ้งซ่านเนาะคิดถึงเนาะเหงาเนาะนะ เนี่ยก็อยู่กับเขา แล้วก็เรียนรู้ตามความเป็นจริงไปเรียกว่าเจริญวิปัสสนากรรมฐานในชีวิตประจำวันของเราถ้าเราทำได้เนี่ย เราก็จะไม่ยึดไม่ติดไม่ยึดแล้วนะ อืมสักแต่ว่าดู ปัญญาเรามันก็จะโพลง รู้ เมื่อเราเข้าไปรู้นะเราก็จะไม่ตีโพยตีพายไม่เอาแต่ใจ เมื่อสิ่งใดเมื่อตรงไหนมันมืดเราก็ใช้ไฟฉายส่องเข้าไปก็เห็นความจริงมันก็อ๋อ เหมือนกับถ้าเราคิดอะไรไม่ออกนะก็ใช้ปัญญานะ ใช้ปัญญาถ้าเกิดเรา สภาวะมืดบอดในจิตใจก็ใช้ปัญญาส่องมันก็จะเห็นความเป็นจริงอ่ะ แล้วเราก็จะไม่สงสัยเราก็จะเข้าใจก็จะวางใจได้ อาจจะโมโหได้อยู่บ้างนะแต่ว่าความโมโหของคนที่มีสติเนี่ยโมโหแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หายใช่ไหมญาติโยม ขอให้เรารู้เท่าทันขอให้เรามีเวลาที่จะมีเวลาฉุกคิด กับสิ่งที่เรามีที่เราเป็นที่อยู่ใกล้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสพสื่อใช่ไหมญาติโยม เดี๋ยวนี้มีแต่สื่อไม่ดีโอ้โหดูแต่ละสื่อแต่ละวิดีโอเนี่ยก็จิตใจเศร้าหมองนะ เอ่อเห็นสื่อนู่นสื่อนี่มันขัดเคืองขัดใจไปหมด เราก็สักแต่ว่าดูรู้แล้วก็ปล่อยวางญาติโยมนะอย่า เอาใจไปตีโพยตีพายด้วยอย่าไปเอาใจไปผสมลงด้วยอาตมาก็เสพสื่อเยอะเหมือนกันนะ แต่ อย่างที่ อาตมาว่าก็คือถ้าเราเข้าใจคำสอนพระเจ้าเราแล้ว เราก็จะไม่ยึดไม่ติดนะสักแต่ว่าดูรู้ก็ปล่อยวาง นะส่วนไหนที่เราชอบใจก็ชอบใจเนาะถ้าจะพอมีประโยชน์เราก็แชร์อยู่บ้างแต่ถ้าวิดีโอไหนที่มันฆ่ากันมันทรมานกันไม่ว่าเป็นสัตว์หรือเป็นคนเราก็อย่าแชร์นะทำให้คนอื่นจิตใจเศร้าหมองก็ไม่ดีเหมือนกัน นะถ้าถ้าเป็นวิดีโอที่ควรแชร์ก็คือวิดีโอที่ก่อให้เกิดปัญญา วิดีโอที่ก่อให้เกิดความรักความสามัคคีความเพียรอันอันนี้แชร์ได้นะ แต่ถ้าวิดีโอดูไปแล้วใจมันเศร้าหมองก็รีบปิดนะ สักแต่ว่าดูรู้แล้วก็ปล่อยวางเราก็เป็นต้นทางของสื่อต้นทางของคลิปเราก็อย่า อยู่ในอำนาจของเราทั้งหมดที่จะทำได้ถ้าอันไหนดีเราค่อยแชร์ถ้าอันไหนที่มันไม่ดีเราก็อย่าไปแชร์ ก็จะเป็นคนที่รับผิดชอบสังคมด้วยกันนะวันนี้รายการธรรมะจากต่างแดนก็ขึ้นมา เป็นเพื่อนญาติโยมนะวันนี้เป็นเพื่อนญาติโยมโดยก็มีหลวงพ่อ ยังอยู่กับเรานะหลวงพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระ วชิรวิสิทธิ์นะอาจจะชื่อยากหน่อยญาติโยมนะแต่ก็พยายามระลึกถึงหลวงพ่อเนี่ยระลึกถึงชื่อของพ่อหลวงพ่อ ท่านได้รับโปรดเกล้าเลื่อนสมณศักดิ์จากพระครูเป็นเจ้าคุณ เราต้องทำใจระลึกถึงท่านบ่อยๆในความเป็นเจ้าคุณนะนะ เออระลึกถึงท่านบ่อยๆเราจะได้คุ้นชิน กับชื่อของท่านอาตมายังจำยังจำไม่ค่อยแม่นเลยบางทีก็พูดผิดเหมือนกัน นะ ก็เป็นพระเจ้าคุณราชาคณะเป็นคณะของพระราชาที่พระองค์ทรงอุปถัมภ์นะ พระเจ้าคุณระดับ สามัญจนไปถึงสมเด็จเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพระราชาคณะคณะที่พระราชาท่านทรงโปรดทรงดูแล เมื่อท่านทรงโปรดทรงดูแลเราแล้วเราก็ไปแตะต้องท่านไม่ได้จะไปด่าท่านไม่ได้เลยนะ ขนาด พระมหากษัตริย์ท่านก็ยังยอมรับเราจะไปด่าไปว่าท่านก็ต้อง ก็ต้องใช้สตินะอย่าใช้แต่อารมณ์เราจะตำหนิพระก็ต้องตำหนิอย่าง ละเอียดอ่อนพอสมควรนะนะ อย่าไปเที่ยวตำหนิท่าน นะโดยเดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายแรงเหมือนกันในการที่จะไปว่าใครออกสื่อนะ ญาติโยมดูแล้วก็อย่าไป ด่าใครออกสื่อนะเดี๋ยวนี้เขามีการฟ้องกลับได้นะ ก็เป็นห่วงญาติโยมนะที่อยู่ในกลางสื่อที่ใช้สื่ออยู่เป็นประจำเนี่ยเป็นห่วงเหมือนกัน นะเป็นห่วงช่องทางอารมณ์นะเป็นห่วงที่จะคุมอารมณ์ไม่อยู่นะเพราะว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจช่องทางของอารมณ์มันก็เข้ามา เราก็ต้องมีธรรมะให้แข็งแกร่งเป็นมีภูมิธรรมภูมิรู้พอสมควรในการที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ได้ เราเหมือนทุกวันนี้เราก็เหมือนเราอยู่ ใช้ชีวิตอยู่หน้ากล้องนะเดินไปไหนก็จะมีกล้องมีอะไรทั้งหมดนะ ขนาดลำพังเราเองเนี่ยยังมีกล้องจับอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราจะวางตัววางใจอย่างไรก็ต้องระมัดระวังมีสติ ยับยั้งชั่งใจทุกอย่างนะ โอ้เดี๋ยวนี้ชีวิตมันก็อยู่ยากแล้วญาติโยมนะแค่อยู่ให้ยังไงให้ ไอ้พวกไอ้มิจฉา